สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ มีอะไรดีๆมาบอกนะครับ ก่อนที่จะเอาไม้ลงถังต้องระวังสิ่งนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับคืออะไร เนี่ยครับ นี่คือท่อแก๊สที่ลงจากข้างบนลงไปนะครับ รวมจนถึง ท่อแก๊สที่อยู่ด้านล่างที่อยู่ก้นถังนี้นะครับ เราต้องระวังนะครับ เราต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนที่เราจะ ใส่ฟืนใส่ไม้ลงไปนะครับ ต้องทำความสะอาดโดยการใช้เหล็กเส้น แทงเข้าไปนะครับ เหล็กเส้นแทงเข้าไปในรู มันก็จะมีฝุ่นของเขม่า ของแก๊สหรือว่าน้ำส้มที่มันแข็งตัวเกาะอยู่ข้างในนะครับ ประมาณสัก 2-3 ครั้งนี่มันก็จะสะสมได้เยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อ 2-3 ครั้งสุดท้ายเนี่ยผมประมาทคือแบบว่า ผม ไม่แทงนะครับ เห็นแบบว่ามันออกดีแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจแค่เอาลมเป่าลมปากผมเนี่ยนะครับ เป่าลงไปก็ออกมานิดหน่อย มีฝุ่นออกมานิดหน่อย แต่ว่าเวลาแก๊สไหม้จริงๆเนี่ยแก๊สมันออกยากครับ ผมไปส่องไฟส่องกระจกดูข้างใน เห็นมัน ส่องกระจกลงไปมองดูนะครับด้านล่างก็เห็นแก๊สมันออกมา3รูครับ ก็เหลือรูนี้แหละครับที่ผมไม่ได้แทงมันแก๊สไม่ออกครับ ก็เลยมั่นใจเลยว่ามันต้องอุดตันแน่นอน แต่ช่วงที่แก๊สแรงๆมันออกครับ แต่เวลาแก๊สเบาๆใกล้จะหมดมันจะไม่ออก นะครับ คือเราไม่อยากให้มันอุดตันหนาๆมันจะออกยากนะครับ มันจะแทงออกยาก มันก็ค่อนข้างแข็งเหมือนกัน เอาเหล็กเส้นแทงนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างล่างเราก็ใช้เป็นเหล็กเส้นงอปลายให้มันงอๆนิดหน่อยเหมือนตัว L นะครับ แทงเข้าไป ได้ครับ มันก็จะหลุดออกแล้วก็ใช้ลมเป่า ผมใช้แป๊บ เล็กๆนะครับ แป๊บเล็กๆผมจะให้ดูแป๊บของผมนะครับ อันนี้เหล็กนะครับ เหล็กเส้นที่แทง แล้วก็มีปลายงอๆอย่างนี้ เอาไว้แทงตัวสั้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เอสลอนตัวนี้ ลงไปแล้วก็ใช้ปากเป่าออกนะครับ หลังจากที่เราแทง มันจะได้โล่งนะครับ ผมมี วิธีหนึ่งนะครับ ป้องกัน ท่ออุดตันได้วิธีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำถังนะครับ คือช่วงที่เราทำถังขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นถังเก่าของผมที่ผมทำไปนะครับ เดี๋ยวมันไม่ถนัดเอาครับ ครับ อย่างตัวนี้จะเป็นฉากนะครับ จะเป็นลักษณะฉาก ฝุ่นก็จะมาเกาะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันไม่ไหลออกนะครับ ทีนี้ผมอยากแนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่า ถ้าใครจะทำถังใหม่นะครับ เอาแบบวิธีที่2ดีกว่า ครับ 45 องศา 45 องศานี้จะทำให้ฝุ่นที่ตกค้างตรงนี้ที่เราแทงมันไหลออกเองได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเป่าแต่ผมว่าให้มั่นใจก็คือปากเป่าดีกว่าใช้ลมเป่าเป่าดีกว่า ครับจะออกหมด แต่ถ้าวิธีนี้ก็แก้ไขได้ครับป้องกันได้ ผมทำถังต่อไปผมก็จะทำวิธีนี้นะครับ เพราะผมตั้งใจว่าอยากจะทำตรงนี้อยู่ ก็เจอปัญหาอย่างที่คิดไว้จริงๆว่ามันจะมีอะไรไปตกอยู่บริเวณนี้นะครับ เวลาเราเชื่อมเราก็ให้ ปากท่อด้านล่างเนี้ยให้เสมอกับรูที่เราเจาะไว้ด้านล่างครับ ให้มันลักษณะให้มันไหลออกได้ง่ายๆครับ จะไม่มีอะไรมากั้นตรงที่มันไหลออกด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะนี้ ผมก็มีมานำเสนอเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ทำถังขึ้นมาใหม่ก็อยากให้ทำอย่างนี้เลย เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับถ้าจะทำในลักษณะนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ให้การรับชมและติดตามตลอดมานะครับ มีอะไรสิ่งดีๆใหม่ๆผมจะมานำเสนออีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ